สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ อยู่ที่ United Honda นะครับ อยู่ตรงถนนราชพฤกษ์อยู่แถวตลิ่งชันนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนะครับ คนเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อยู่กับผมอยู่กับ ซีวิค นะครับ สองพันสิบเก้า ซีวิค FC หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ตัว E จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ ล้อ สิบหก นิ้ว จากโรงงานนะครับ ล้อของตัวตัว E ตัวล่างก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว อี แอล จะเป็นล้อสีกัน ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นตัวล่างสุด หนึ่งจุดแปด อี ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ออปชั่นก็ให้อะไรมาก็พอสมควร ถ้าพูดง่ายๆก็เพียงพอต่อการใช้งานในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ สองพันสิบเก้า ซีวิค FC โฉม Minor Change นะครับ สีดำก็ถือว่าสวยนะครับ แต่งขึ้น แต่ว่าจะดูแลรักษายากนิดหนึ่งนะครับ ด้านท้ายนะครับ มีคิ้วขอบโครเมียมตรงชายล่างนะครับสำหรับโฉม Minor Change นะครับ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ถือว่าออกแบบดีไซน์ Honda ทำ ซีวิค รุ่นนี้ได้ดีทีเดียวนะครับ สวยทีเดียว น้ำมันนะครับ รองรับ อี แปดห้า นะครับ ต่ำสุด แต่ถ้าผมแนะนำ อี ยี่สิบ ยืนพื้น เติม อี ยี่สิบ ยืนพื้นจะดีกว่านะครับ แล้วก็นานๆเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ให้มันกินให้มันทานของดีบ้างนะครับ ผมแนะนำแบบนี้เพราะว่า อี แปดห้า ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะครับ ก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถดีที่น่าใช้นะครับ ศูนย์บริการเยอะอะไรแยะ ไม่จุกจิก ไม่จู้จี้ ออกแบบรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าสวยงามนะครับ ภายในก็กว้างขวางทีเดียวนะครับ เป็นเก๋งซีดานขนาด ห้า ที่นั่ง หน้าสอง หลังสามนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าฮิตฮอตที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ซีวิค สองพัน โฉมนี้ ซีวิค FC นะครับ คู่แข่งในท้องตลาดนี่ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ก็ยังยืนยันว่าเป็นรถดีที่น่าใช้นะครับ ถ้าใครจะหาซื้อรถในงบประมาณ แปดเก้า แสนเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับ ตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับ ภายในก็ยังเน้นโทนสีดำเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี เบาะผ้าสีเบจ พวงมาลัยสามก้าน มัลติฟังก์ชันนะครับ ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็รับโทรศัพท์ แล้วก็ขวามือนี่ที่เห็นจะเป็น Cruise Control นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ตัวล่างนี่มี Cruise Control แล้วนะครับ ถือว่าโอเค สะดวกสบายสำหรับขับออกต่างจังหวัดแบบชิลๆ หน้าสองหลังสามนะครับ นั่งแล้วก็ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายทีเดียว ข้อดีของ Honda เขาก็จะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือการออกแบบดีไซน์รถเขาเกือบจะทุก segment นะครับ เข้าไปนั่งแล้วก็ไม่อึดอัดนะครับ มิติของตัวรถนี่ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยไม่ว่าผมจะนั่งหน้านั่งหลัง ผมนั่งตอนหน้าปรับเบาะตำแหน่งคนขับ แล้วก็ย้ายมานั่งหลังเขาไม่ติด ศีรษะไม่ติดไหล่ไม่ติดนะครับ ชิวๆ หากใครสนใจนะครับ ผมแนะนำนะครับ ไปทดลอง test drive ไปทดลองขับดูได้นะครับ เอาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปด้วยนั่งหน้า นั่งหลังให้เต็มพิกัดเลยครับ ห้าที่นั่ง หน้าสองหลังสาม แล้วก็ลองถามความรู้สึกของ ของผู้โดยสาร ไม่ว่าตอนหน้าตอนหลังดูว่าโอเคไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ เข้าไปนั่งแล้วโปร่งนะครับ โปร่งโล่งสบาย เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางนะครับ สามสี่ คนพ่อแม่ลูกสบายสบาย ออกทริปเที่ยวต่างจังหวัดนี่ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย ประหยัดน้ำมันครับ กรุงเทพเชียงใหม่ออกต่างจังหวัดเนี่ย สิบห้า บวกบวกอ่ะ สิบห้า กิโลลิตรบวกบวกสบายสบาย เดี๋ยวมาชม ห้องเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ของ Honda ครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ในเรื่องของการออกแบบภายนอกตัวรถเนี่ย ผมก็มองว่าสวยอยู่นะครับ แต่งขึ้นด้วย เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยรหัสของเครื่องยนต์ก็คือ อาร์ สิบแปด แซด นะครับ ก็มีขายทั่วโลกนะครับ อยู่ใน Civic เอฟ ดี Dog เอฟ บี Boy แล้วก็อยู่ใน Honda เอช อาร์ วี แตกต่างกันที่ระบบเกียร์ท่านเอง ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที ครับผม ไม่จุกจิก ไม่จู้จี้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์สลับกันไปตาม อายุการใช้งานนะครับ อย่าไปหวงน้ำมันเครื่อง อย่าไปหวงน้ำมันเกียร์ ใช้ได้นานครับผม สามแสน โลบวกลบสบายๆนะครับ แล้วก็ผมยืนยันอีกครั้งว่า อ่า อะไร ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยถือไม่จุกจิก ไม่จู้จี้ แล้วก็อะไรก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนักนะครับ จัดเป็นรถดีที่น่าใช้ยืนยันครับผม สนใจก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในวงเงิน แปดแสน กว่าๆ เก้าแสน บวกลบนี่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ซื้อวันนี้ ใช้ไปยาวๆนะครับ ใช้ไปสัก สิบ ปีข้างหน้า ราคาขายต่อก็ยังไม่ตก ขายอนาคต สิบ ปีก็ไปซื้อรถเสียบปลั๊กไฟฟ้าเลยก็ถือโอเคนะครับ ผมแซมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็สำหรับเทปนี้ก็ขอขอบคุณ United Honda นะครับ อยู่ตรงถนนราชพฤกษ์นะครับ เพื่อเฟื้อสถานที่นะครับ เป็นศูนย์ที่ใหญ่ทีเดียว เป็นศูนย์ใหม่แล้วก็ใหญ่กว้างขวาง มีรถ ไว้บริการท่านเยอะแยะมากมายนะครับ ข้างหลังก็เห็นลิบๆก็ ซี อาร์ วี นะครับ นั่นก็ อาร์ เอส นั่นก็ Civic อาร์ เอส สีเทา ซ้ายมือก็สีดำ ก็ ทั้งแรงทั้ง หรูทั้งสวยนะครับ โอเคนะครับ ผมแซม สวัสดีครับ